นี่มันมีกู มีกูขึ้นมา พอมีกูขึ้นมามันก็มีผีให้หลอกอีก ทีนี้ผี จะหลอกอยู่ถึงชั่วโมงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้หรอก ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกลัวมันอย่าไปมีกู กลัวอะไรขึ้นมาก็ภาวนาว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูเกิดความแก่ก็ไม่ใช่กูความหนุ่มสาวก็ไม่ใช่กูความเจ็บก็ไม่ใช่กูความตายก็ไม่ใช่กู นี่คือไม่ใช่กูแล้วมันก็ไม่ใช่กูจริงๆ ถ้ากูจริงๆกูต้องบังคับมันได้ มึงอย่าแก่มึงอย่าผมหอกมึงอย่าเจ็บมึงอย่าตายนี่มันได้ไหม ไม่ได้เลยไม่ได้เลย พระพุทธเจ้า เลยตรัสกับ ปัญจวัคคีย์เมื่อท่านเหล่านั้นเป็นพระโสดาบันไปแล้วว่ารูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน รูปคือร่างกายนี้ก็ดี รูปคือสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นก็ดี รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเอ๊ะ ต้นไม้มันไม่ใช่ตัวตนได้ยังไงใบไม้นี่ ถ้ามันมีตัวตนแล้วทำไมมันร่วงลงมาอีกอ่ะมันร่วงลงมาอีกแล้วมันออกยอดใหม่อีกเอาออกยอดใหม่แล้วก็เป็นใบพอดีพอดีแล้วก็เป็นใบแก่แล้วก็เป็นใบเหลือง ร่วงลงมา ต่อไปก็กระจัดกระจายเป็นดิน อ้าวนั่นแหละมันไม่ใช่กูรูปเป็นอนัตตา เวทนาเกิดดับเกิดดับ เวทนาความพอใจไม่พอใจ หรือว่าอทุกขมสุขเวทนานี่นี่ขันธ์ห้านะขันธ์ห้านะ เวทนา อนิจจังอนัตตาสุญญตา เวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน นั่นก็เกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเข้าไปยึดถือเวทนาว่าเป็นกูอีกอ่ามันก็เลยเอาจิตโง่เนี่ยไปชนกับเอามากอดเอามารัดเอาไว้นะเวทนาของกูแต่เวทนานั้นมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับ ไม่ใช่กูไม่ใช่ของกูนี่ปล่อยวางไปเลยนี่เรียกว่าปล่อยวางปล่อยวางเพราะฉะนั้นสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นอนิจจังเป็นอนัตตานี่เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาทางนั้น นี่คือไม่ใช่กู ทีนี้จะเห็นว่า <coughs> อย่างพระอรหันต์นะมันอาจจะสูงไปหน่อยท่านไม่ต้องกลัวว่าสูงสูงแน่ดีดีกว่าต่ำนะต่ำๆแล้วมันจะตกถ้าสูงแล้วตกมันก็เจ็บเหมือนกันมันก็ถึงตายอ่ะ ทีนี้ พระอรหันต์ท่านละอะไรบ้าง พระอรหันต์ที่จะเป็นพระอรหันต์ท่านจะละ รูปราคะ รูปราคะแล้วอรูปราคะ ภาษาบาลี ราคะ แปลว่าความใคร่ ทีนี้รูปราคะราคะ ก็คือความใคร่ในรูป รูปของตัวเองรูปของเพื่อนของสามีของภรรยาของลูกของดอกไม้ของต้นไม้ของรถราอะไรของตัวเองนี่ ความใคร่ ความใคร่อย่างนั้นก็เรียกว่ารูปราคะ เกิดรูปราคะขึ้นมาคือความพอใจหรือว่ารูปฌานอย่างนี้เกิดความพอใจขึ้นมาแล้วดึงเข้ามาหาตัวแต่พระอรหันต์ท่านละ ละสิ่งเหล่านี้ได้เรียกว่ารูปราคะ ทีนี้ตัวที่สองเรียกว่าอรูปราคะ อรูปราคะ ก็คือสิ่งที่ไม่มีตัว สิ่งไม่มีตัวก็ญาติโยมที่จำขันธ์ห้านะ รูปนี่จับต้องได้ เปลืองเนื้อที่ เวทนาความพอใจไม่พอใจหรือว่าเฉยๆเพราะโง่ สัญญาความจำความมั่นหมาย สังขารความคิดการปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้สึก ที่เป็นตัวกูของกู เวทนาก็เป็นตัวกูของกูสัญญาก็เป็นตัวกูของกูสังขารก็เป็นตัวกูของกูวิญญาณก็เป็นตัวกูของกู แต่เสร็จแล้วพระอรหันต์ท่านละ ละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปราคะ สิ่งที่ไม่ใช่รูปก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าอรูปราคะนี่มันอยู่ที่ตรงนั้นอยู่ที่ตรงนั้น นี่เรียกว่าขันธ์ห้าเรียกว่าขันธ์ห้า รูปราคะอรูปราคะ ทีนี้ไอ้ตัวที่สาม ตัวที่สามที่พระอรหันต์ท่านละ ก็คือตัวกู ตัวกูก็คือตัวมานะ มานะ มานะไม่ใช่ว่าเอออดทนไปเถอะไม่ได้แปลว่าความอดทน มานะแปลว่าถือตัวถือตัวกูเก่งกว่าเขากูดีกว่าเขากูได้กว่าเขากูด้อยกว่าเขากูเสมอเขา มานะทางนั้นนี่มานะทางนั้นกูสวยกว่าเขากูขี้เหร่กว่าเขามานะทางนั้นเนี่ย แต่พระอรหันต์ท่านละได้ตัวมานะ ตัวมานะนี่คือตัวกูนี่แหละคือตัวกูแล้วตัวกูแล้วฉะนั้นบางคน มาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อ ถ้าไม่ภาวนาว่าไม่ใช่กูได้ไหม ก็เลยบอกแกว่านี่ ไม่ใช่กระผม ไม่ใช่อีฉัน ไปนอบน้อมมันทำไมกับกิเลส ไอ้ตัวกูนี่แหละมันสะดุ้งเข้าไปโน่น เยื่อในกระดูกเลยพอมันจะโกรธขึ้นมาไม่ใช่กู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  อย่างเดียวเลย พอกูขึ้นมามันโกรธพอไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูหายไปเลยมันหายไปเลย พอกูขึ้นมามันก็จะเป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมา ไม่ใช่กูนี่ ก็คือว่าง ว่างจากอะไร ว่างจากกูก็คือว่างจากตัวกู ทีนี้ที่หลวงพ่อพูดว่า เห็นอริยสัจสี่ แต่ก่อนที่จะเห็นอริยสัจสี่ ต้องเกิดปัญญาขึ้นมาก่อนนะ จักขุงอุตปาธิ เกิดดวงตาภายใน ญาณังอุตปาธิ เกิดตัวรู้ ปัญญาอุตปาธิรู้ว่ารู้ว่าอันนั้น เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาอันโน้นก็เป็นอนิจจังเป็นอนัตตา ปัญญาอุตปาธิวิชชาอุตปาธิสมบูรณ์ ปัญญาที่สมบูรณ์แล้วพอเกิดวิชชาอุตปาธิปัญญาที่สมบูรณ์แล้ว ปัญญาที่สมบูรณ์ ถ้าหากว่ามันไม่มีแสงสว่างมันมืดมันก็ไม่ได้ ปัญญาคือแสงสว่าง ปัญญาคือแสงสว่างเรียกว่าแสงสว่างแห่งปัญญา แสงสว่างแห่งปัญญา ทีนี้แสงสว่างแห่งปัญญาเหมือนกับว่าเรามีปัญญาแล้ว ส่องเข้าไป ส่องเข้าไปในโยมที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้โอ้ดูที่ ถ้าเอา ลอกหนังออกให้หมดทุกคนจะเป็นยังไงเอาเนื้อออกให้หมดเอาเอ็นออกให้หมด เป็นอะไรทีนี้ เหลือแต่กระดูก นั่งมีแต่กระดูกทั้งนั้นเลยโอ้กระดูกนี้ก็ต่อไปมันก็กระจัดกระจายไป เป็นอย่างนั้นคือเรียกว่าส่องเข้าไปด้วยปัญญา ทีนี้ พอเราไปเห็นเห็นใคร ขอไปพูดเรื่องพวกดาราหน่อยเห็นไอ้ฟิล์ม เห็นไอ้ฟิล์มโอ้มันหล่อเหลือเกินเด็กคนนี้ หล่อเหลือเกิน เพ่งเข้าไปเลย มันหล่อที่ตรงไหน จมูกมันสวย ปากมันสวย แก้มมันสวย ผมมันสวย ตัดจมูกออกไป ตัดแก้มออกไป ตัดเปลือกปากออกไป โลกหนังมันออกไปให้หมด เนื้อก็ เอาออกเป็นชิ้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 น ไอ้ฟิล์มอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่มี ไม่มีแล้วทีนี้ มันไม่สวยแล้ว ทีนี้ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละต่อไป จากไม่มี เป็นมี จากมีก็เป็นไม่มี ก็คือมันว่าง ไม่ใช่ว่างไม่มีนะ คือว่างจากตัวตน เราทุกคนนี่ต้องปฏิบัติให้เห็นว่ามันว่างจากตัวตน ทีนี้ ใครจะเห็นว่าง ให้จิตเนี่ยเห็นว่าง จิตที่เกิดจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิ จิตฉลาด เห็นจิตโง่ ทีนี้พอเห็นจิตโง่ เป็นยังไง พอเห็นจิตโง่แล้วมันก็ จัดการกับจิตโง่ดิ ทีนี้ไอ้คำว่าวิชาอุตปาธิ เกิดวิชาคือเกิดสติปัญญาขึ้นมาแล้ว พอเกิดสติปัญญาขึ้นมาแล้ว เห็นอริยสัจสี่ทีนี้ เห็นอริยสัจสี่ ตอนแรกที่หลวงพ่อบอกว่า สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นอันถูกต้อง คือเห็นอริยสัจสี่ เห็นอริยสัจสี่ เห็นทุกข์นี่เราทุกคนจำเห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์เห็นหนทางให้ถึงความดับทุกข์ ทีนี้ไอ้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เห็นอะไร เห็นครึ่งเดียว เห็นแต่ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์เท่านั้น มันเลยทุกข์เข้ามาสมหัวทั้งกลางวันกลางคืนไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วปวดหัว โรคประสาทจะจับอยู่แล้ว นี่เพราะว่า มีแต่ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ไม่รู้จะดับมันยังไง ดับมันไม่ถูกเพราะอะไร เพราะขาดวิชาหรือขาดปัญญา เพราะเราปฏิบัติ ตามอริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็เกิด ปัญญาขึ้นมาเกิดวิชาขึ้นมา พอเกิดวิชาขึ้นมา ตัวนั้นเรียกว่าเป็นตัวดับ วิชานั้นวิชามีไว้สำหรับดับ เรียกว่านิโรธนิโรธนิโรธก็คือดับ มีคนหนึ่ง ขึ้นไปหาหลวงพ่อ ขึ้นไปหาทำไม น้ำชาล้นถ้วย พูดพูดพูด เอ๊ะหลวงพ่อก็เลยคิดว่า ไอ้คนนี้มันมาเทศให้หลวงพ่อฟังหรือว่าหลวงพ่อจะเทศให้มันฟัง นี่มันพูดพูดพูด พูดยกอะไรขึ้นมาอ๋อ ทุกะหมวดสอง สติสัมปชัญญะโอ้ย มันนักธรรมชั้นตรี ถ้าคุณเรียนมาแล้วคุณปฏิบัติหรือยัง ถามก็บอกว่าสติสัมปชัญญะ อะไรคุณรู้ไหมว่าสติสัมปชัญญะ สติก็คือสติปัฏฐานสี่หลวงพ่อบอกไปว่าสติก็คือสติปัฏฐานสี่ สัมปชัญญะก็คือปัญญาที่เรา รวบรวมเอาไว้ด้วยการอ่านด้วยการฟังด้วยการวิจัยด้วยการปฏิบัติเกิดปัญญาขึ้นมา ปัญญาตัวนั้นเมื่อ สติดึงมาใช้ ในชีวิตประจำวัน หรือว่าในเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเราดึงปัญญาตัวนั้นออกมาแก้ปัญหาก็เรียกว่าสัมปชัญญะเรียกว่าสัมปชัญญะ แกก็คิดว่าเออ ต้องถามให้ติดสักที พอทำท่าจะไปแล้ว ก็เลยถาม ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อแล้วพระนิพพานอยู่ที่ไหน หลวงพ่อก็เลยบอกว่าก็อยู่ในใจคุณนั่นแหละ คุณปฏิบัติเอาราคะโทสะโมหะออกให้หมดที่ แล้วมันก็จะเย็นนั่นเนี่ยนิพพานมันจะจะถึงนิพพานที่ตรงนั้น ทีนี้ นิพพานในแก้วน้ำร้อนนี่ก็มี น้ำร้อน โยมก็เอามาถวาย มันยังไม่นิพพาน หลวงพ่อซดเข้าไปเมื่อกี้ ซดไม่ได้มันยังไม่นิพพานต้องรอให้มันเย็นก่อน มันจึงจะนิพพาน จึงจะดื่มได้ ข้าวร้อนๆโยมตักออกมาจากหม้อก็ลองดูที่ มันก็ปากพองลิ้นพองเท่านั้นแหละ มันยังไม่นิพพาน เพราะฉะนั้น ใน หม้อข้าว ในจานข้าวก็มีนิพพาน ในแก้วน้ำร้อนก็มีนิพพาน ในสัตว์ เดรัจฉาน ที่เราจับมาจากป่าช้างป่าวัวป่าควายป่า จะเอามาใช้งาน มันใช้งานได้ที่ไหน ต้องฝึก ให้พยศของมันหมดไปก่อน พอพยศมันหมดไปแล้วให้ลากไม้ก็ได้ให้ทำงานอะไรก็ได้ สัตว์นั้นมันนิพพานแล้ว ทีนี้ เราล่ะมันยังมีพยศ ราคะมันก็เต็มไปหมด แต่ว่าไม่ใช่มันเกิดตลอด เดี๋ยวมันก็เกิดราคะ เดี๋ยวมันก็เกิดโทสะ เดี๋ยวมันก็เกิดโมหะ มันก็เลยไม่เย็นสักทีหนึ่ง ไม่รู้จักเย็น นั่นน่ะ มันเลยไม่นิพพาน แต่ถ้านิพพานเนี่ยจิตเย็น เพื่อนด่าเอ้ยช่างหัวมัน ไม่ใช่มันข้าวมาเชือดเฉือนเนื้อเรานี่ ก็ด่าก็ด่าไป ไม่ใช่กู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 จบ จบออกมาคิดอีกทีนี้ข้าวทางหูแล้วไม่พอเก็บเอาไว้ในสมอง memory เอาไว้อีก พอ memory เอาไว้อีกไปนอนอุ้ยมันด่ากูอ้าว ก็อย่ามีกูดิ ถ้าไม่มีกูแล้วมันจะโดนใครอ่ะ ก็ส่งไปรษณีย์มาไม่มีกู ไม่มีคนรับ ไม่มีคนรับ ก็ส่งไปที่ไหนที่ส่งกลับส่งกลับที่เดิมเออเห็นไหมมันก็ได้คนนั้นส่งกลับที่เดิม ได้คนที่ด่าเรานะ ก็คือฉะนั้นคนที่เขาด่าเรา ก็คือคนประจานตัวเองเห็นไหม คนประกาศประจานตัวเองดังนั้นเราจะไปโกรธเขา เราถ้าเราไปโกรธเขา เราเลวกว่าเขาสองเท่า จะเอาเท่าเดียวหรือจะเอาสองเท่าหรือว่าจะไม่เอาเลย ไม่เอาเลยดีกว่าแต่ต้องมีสติเอาไว้ก่อน มีสติ มีสัมปชัญญะ ไปฝึกให้ชำนาญเลยไม่ใช่กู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 ไม่ใช่เวลาไปนั่งตอนกลางคืนก่อนนอนอย่างเดียวเดินก็ไม่ใช่กูนั่งก็ไม่ใช่กูทำงานก็ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู แล้วทำงานกับอะไรไม่ใช่กู ทำงานกับสติปัญญา ถ้าเอาตัวกูออกแล้ว